คลิปนี้สำหรับสายมูมาดูทริคเสริมดวงการเงิน ครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ให้ปังร่ำรวยแบบฉุดไม่อยู่ของชาว สิบสอง ราศีต้องเสริมดวงยังไงบ้าง ไปดูกันเลยครับ ไปเริ่มกันที่ราศีแรกราศีเมษครับ แนะนำให้ไปทำบุญกับเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ทำงาน ทำบุญกับหัวหน้าคนอายุมากกว่าที่เป็นผู้หญิง การเงินจะปังขึ้นครับ ราศีพฤษภ ทำบุญเกี่ยวกับข้าวสารอาหารแห้ง หรือทำบุญตักบาตร ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเครื่องดื่ม อาหาร จะช่วยส่งเสริมด้านการเงินของชาวราศีพฤษภได้อย่างดีเลยทีเดียวครับ ราศีเมถุน ไปปฏิบัติธรรม สามถึงห้า วันนะครับ หรือขอพรเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่ทำงาน ก็จะช่วยส่งเสริมด้านการเงินให้ครับ ราศีกรกฎ นำเงินเดือนหรือเงินที่ได้ให้กับบุปการีนะครับ ปู่ย่าตายาย ช่วยเสริมดวงด้านการเงินให้ดีขึ้นครับ ไปกันที่ราศีสิงห์กันบ้างนะครับ ราศีสิงห์ให้ทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาล โรงศพ ห้องน้ำ หรือการถวายน้ำดื่ม ก็จะช่วยส่งเสริมในเรื่องของการเงินได้ครับ มาถึงราศีกันนะครับ ชาวราศีกันให้ทำบุญเกี่ยวกับยานพาหนะ กระเบื้อง อาคาร สถานที่จะช่วยเสริมดวงทางด้านการเงินให้ครับ ไปต่อกันที่ราศีตุลกันนะครับ ชาวราศีตุลให้ทำบุญโรงศพ โรงพยาบาล บริจาคเลือด ให้ทานกับขอทาน หรือคนที่คุณไม่รู้จักช่วยส่งเสริมทางด้านการเงินให้ได้นะครับ ส่วนชาวราศีพิจิกนั้นให้ทำบุญกับคนในครอบครัวนะครับ พ่อแม่พี่น้องคนรัก คนที่ใกล้ชิดกับเราก็จะช่วยส่งเสริมด้านการเงินให้ครับ และราศีธนูนะครับ ให้ไปไหว้พระพรหมบริจาคเลือดก็จะช่วยเสริมด้านการเงินให้ ราศีมังกรครับ ทำบุญกับเด็กกำพร้า ผู้สูงอายุ ครอบครัว นอกจากจะทำให้คุณมีความสุขแล้วนะครับ ดวงการเงินก็จะดีมากยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกครับ ส่วนชาวราศีกุมนะครับ โชคลาภจากการเดินทางเห็นตู้อะไรก็บริจาคได้เลยนะครับ ถ้าเกิดทำบุญเกี่ยวกับโรงพยาบาลก็จะช่วยเสริมทางด้านการเงินให้ และมาปิดท้ายกันที่ราศีมีนนะครับ ทำบุญในโลกออนไลน์ หรือทำบุญกับลูกน้อง เจ้านายในที่ทำงาน ก็จะช่วยส่งเสริมดวงการเงินของเราให้ดีขึ้นครับ เอาละครับ และนี่ก็คือทริคเสริมดวงด้านการเงินของแต่ละราศีนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ ให้ปังให้รวยรับครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันไปเลยนะครับ